สุขภาพดีกับ GE New Normal
วันนี้ไม่ได้จัดรายการอย่างเดียวดายค่ะแต่ว่ามีน้องๆนักศึกษานะคะ ที่เรียนในรายวิชาการศึกษาทั่วไปหรือว่าวิชา GE นะคะได้มาร่วมค่ะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเป็นสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะเหมือนกับชื่อรายการเลยค่ะว่า สุขภาพดี GE New Normal นะคะสำหรับกลุ่มนี้นะคะก็ถือเป็นกลุ่มที่3นะคะที่ จะมาร่วมดำเนินรายการในวันนี้กัน ซึ่งสาระความรู้นะแหมดิฉันรับรองได้ว่าไม่น้อยกว่ากลุ่มที่ผ่านๆมาอย่างแน่นอนนะคะกลุ่มแรกก็เป็นเรื่องของโรคซึมเศร้ากลุ่มที่2เป็นเรื่องของโรคที่มากับฤดูฝนนะคะโรคไข้เลือดออกแล้วก็โรคฉี่หนูแต่ว่ากลุ่มนี้นี่จะมาแนวแบบสายสุขภาพนะคะนั่นก็คือจะพูดถึงเรื่องของการดื่มน้ำค่ะนะคะแต่ว่าการดื่มน้ำเอ๊ะจะสำคัญกับสุขภาพของเรายังไงนะคะแล้วการดื่มน้ำที่แบบจะได้ประโยชน์กับร่างกายเราจริงๆน่ะจะต้องทำยังไงบ้างก็คงต้องให้น้องๆนะคะ กลุ่มนี้นะ <laughs> ทั้ง6ท่านนะคะได้มาพูดคุยกับดิฉันแล้วก็กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันด้วยนะคะก่อนอื่นให้น้องๆแนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวนิชาภานันทวงศ์หรือข้าวเจ้า นักศึกษาชั้นปีที่2 สาขาธุรกิจดิจิทัลและเทคโนโลยีทางการเงินค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวเมธาวีเดชพลกลัง หรือเฟิร์น นักศึกษาชั้นปีที่2 สาขาธุรกิจดิจิทัลและเทคโนโลยีทางการเงินค่ะ
สวัสดีครับ ผมธีรวัฒน์พัฒนาพรหรือเฟรมชั้นปีที่2สาขาธุรกิจดิจิทัลและเทคโนโลยีการเงินครับ
ค่ะมีน้องข้าวเจ้าน้องเฟิร์นแล้วก็น้องเฟรมนะคะนะ3ท่านนะคะที่จะเป็น3ท่านแรกที่มาคุยในเรื่องของน้ำเปล่าใช่ไหมคะในวันนี้การดื่มน้ำเปล่าประโยชน์ของการดื่มน้ำเปล่าเนี่ยค่ะโดยที่ใครจะเป็นคนเริ่มต้นเอ่ยที่จะพูดถึงเรื่องสาระอันเป็นข้าวเจ้าใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญข้าวเจ้าให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มน้ำเปล่าได้เลยค่ะ
ค่ะ น้ำนะคะ เป็นสิ่งสำคัญของร่างกาย โดยร่างกายของเราเนี่ยจะมีน้ำอยู่ประมาณร้อยละ50-60 ค่ะ หรือบอกได้ว่าร่างกายของเราครึ่งนึงเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบ ซึ่งการดื่มน้ำในปริมาณที่พอดีก็คือวันละ6-8 แก้ว จะทำให้สุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ สำหรับประโยชน์หลักๆที่ได้จากการดื่มน้ำให้เพียงพอก็คือ จะทำให้ระบบต่างๆของร่างกายและสมองทำงานได้ดี และยังส่งผลดีต่อการลำเลียงสารอาหารไปยังส่วนต่างๆ และช่วยให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้น จึงสามารถป้องกันท้องผูกและทำให้ผิวพรรณมีสุขภาพดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มะเร็งกระเพาะปัสสาวะและมะเร็งเต้านมเพราะน้ำนะคะมีส่วนช่วยในการกำจัดสารพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราได้ด้วยค่ะ และยังช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกติเช่นช่วยในการเคลื่อนไหวเพราะน้ำเนี่ยนะคะจะไปช่วยหล่อลื่นข้อต่อและช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะและที่สำคัญการดื่มน้ำอย่างเพียงพอก็ยังช่วยเรื่องระบบเผาผลาญซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเผาผลาญอาหารและไขมันในร่างกายด้วยค่ะ
อ๋อเห็นไหมคะว่าแหมน้ำเปล่าเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมากมายจริงๆเลยในการที่เราจะดำเนินชีวิตนะคะเขาถึงบอกว่าเอ๊ะ ร่างกายเนี่ยขาดอาหารนะอยู่ได้ตั้งหลายวันแต่ว่าขาดน้ำเปล่าเนี่ยอยู่ได้ไม่กี่วันก็เสียชีวิตแล้วนะคะเพราะว่าร่างกายขาดน้ำนั่นเองค่ะนะคะรู้ถึงประโยชน์ของน้ำเปล่าแล้วนะคะใน เรื่องต่อไปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ค่ะต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องของการดื่มน้ำอย่างไรให้เพียงพอค่ะ สิ่งแรกที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ก็คือเราควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำรวดเดียวในปริมาณมากๆค่ะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะไม่สามารถกำจัดน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายได้ทัน ในหนึ่งวันเราควรดื่มน้ำให้เพียงพอประมาณ 2 ลิตร หรือ 6-8 แก้วหรือมากกว่านั้น ตามกิจกรรมหรืออาการทางสุขภาพต่างๆ แต่สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว อาจจะได้รับคำแนะนำจากแพทย์ให้ดื่มน้ำเพิ่มขึ้น หรือลดลง ขึ้นอยู่กับว่าโรคประจำตัวที่เป็นมีอาการแบบไหน เพราะว่าสภาพร่างกายของผู้ป่วยแต่ละคนนั้นแตกต่างกันค่ะ โดยการดื่มน้ำที่ถูกต้องก็คือดื่มน้ำเปล่าที่ปราศจากสารเจือปน โดยควรจิบทีละนิดตลอดทั้งวัน เพราะหากดื่มน้ำครั้งเดียวในปริมาณมาก จะทำให้ไตของเราทำงานหนัก มีอาการวิงเวียนหรือปวดศีรษะ และหากดื่มน้ำอย่างรวดเร็ว จะมีผลต่อการทำงานของการสูบฉีดของหัวใจค่ะ นอกจากนี้สำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ขณะออกกำลังกายจะมีการสูญเสียน้ำมากขึ้น ดังนั้นจึงควรที่จะดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ เพื่อรักษาสมดุลน้ำและแร่ธาตุในร่างกาย เพื่อเป็นการชดเชยน้ำที่สูญเสียไปค่ะ
นี่ก็เป็นวิธีการดื่มน้ำนั่นเองนะคะบางทีเนี่ยเราอาจจะเคยชินนะเวลาที่เราร้อนหรือว่าเราเหนื่อยมากๆเรามันก็จะดื่มน้ำแบบอึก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 เห็นบางคนนี่แหมยกซดให้เป็นขวดๆเลยซึ่งจริงๆแล้วการดื่มน้ำแบบนั้นไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะคะทางที่ดีก็คือค่อยๆจิบไปนะคะแต่ว่าจิบน้ำให้ตลอดทั้งวันนะคะอย่างน้อยๆเนี่ยเขาบอกว่าต้องประมาณวันละ8-10แก้วเลยใช่ไหมคะต่อวันทำได้หรือเปล่าคะคุณผู้ฟังคะ ที่ฉันคนหนึ่งเลยที่รู้ทั้งรู้นะรู้หมดแต่ว่าอดทำไม่ได้นะคะค่ะรู้ถึงวิธีการดื่มน้ำแล้วค่ะในหัวข้อต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเอ่ย
หัวข้อต่อไปนะครับ เวลาไหนบ้างที่ควรดื่มน้ำ นายแพทย์ณัฐพล พงษ์รัตนามาน โรงพยาบาลมงกุฎเกล้า เขียนไว้ในหนังสือ อายุยืน 100 ปีง่ายแค่นี้เองว่า การดื่มน้ำนั้นสำคัญ แต่ถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม จะช่วยส่งเสริมสุขภาพให้ดีขึ้นได้ด้วย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดื่มน้ำตอนที่หิวน้ำแปลว่าร่างกายกำลังเข้าสู่ภาวะขาดน้ำดังนั้นเราควรดื่มน้ำและไม่ปล่อยให้ตนเองหิวน้ำบ่อยๆและน้ำที่ดีที่สุดกับร่างกายคือน้ำเปล่า 8 เวลาที่ควรดื่มน้ำ 1. หลังตื่นนอนเพื่อให้ร่างกายสดชื่น 2. ขณะและหลังออกกำลังกายช่วยให้ประสิทธิภาพของการออกกำลังกายดีขึ้น 3. ก่อนกินข้าวเพื่อให้ระบบย่อยอาหารเตรียมพร้อมต่อการทำงาน 4. ก่อนอาบน้ำ เพื่อป้องกันอาการหน้ามืดระหว่างอาบน้ำอุ่นได้ 5. ก่อนเข้านอน ควรลดความเสี่ยง ภาวะขาดน้ำระหว่างที่เราเข้านอนได้ 6. เมื่อรู้สึกว่ามีไข้ไม่สบาย จะทำให้หายไข้ได้ไวยิ่งขึ้น 7. เมื่อรู้สึกอ่อนเพลียน้ำเย็นสามารถช่วยให้อาการอ่อนเพลียดีขึ้นได้ 8. เมื่อต้องอยู่เฝ้าไข้ผู้ป่วยน้ำช่วยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้
ก็เป็น เรื่องของการดื่มน้ำอีกเรื่องนึงที่บางทีเนี่ยแม่คนเราดื่มน้ำกันเป็นปกติเหมือนเป็นอะไรอะเป็นอัตโนมัติกันอยู่แล้วนะว่าหิวก็ดื่มน้ำหิวก็ดื่มน้ำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการดื่มน้ำนะจะให้เกิดประโยชน์จริงๆนะกับสุขภาพที่ดีเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนมีวิธีการมี เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะที่ซ่อนอยู่นะคะที่เราอาจจะ ไม่ทราบหรือบางทีทราบแล้วลืมไปนะคะวันนี้น้องๆก็ได้มาย้ำกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะเรื่องของแนวทางการดื่มน้ำเปล่าเพื่อที่จะให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์กันอย่างแท้จริงนะคะค่ะสุขภาพดีกับ GE New Normal นะคะนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของน้องๆกลุ่มสุดท้ายในวันนี้ค่ะที่จะมาพูดกันถึงเรื่องของ การ ดื่มน้ำเปล่านะคะให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะในช่วงที่ผ่านมาเราก็ทราบกันแล้วนะคะว่าการดื่มน้ำเปล่าเนี่ยให้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะกับ สุขภาพของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ช่วยให้อวัยวะต่างๆมาทำงานตามปกติอย่างที่เราทราบมันดีนะคะว่าในร่างกายคนเราเนี่ยมีน้ำนะคะเป็นส่วนประกอบถึง 70% เลยค่ะนอกจากนี้ก็ทราบกันไปแล้วว่าการดื่มน้ำเนี่ยดื่มยังไงให้เพียงพอนะคะแล้วเวลาไหนบ้างที่ควรจะดื่มน้ำนะคะยังมีต่ออีกนะคะว่าเวลาที่ควรจะดื่มน้ำเนี่ยเป็นเวลาไหนแล้วนอกจากนี้ยังจะมี ให้เราได้ตระหนักด้วยนะคะว่าถ้าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปเนี่ยจะส่งผลเสียยังไงบ้างเดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาฟังน้องๆพูดกันดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ต้องให้น้องๆนะคะอีก3ท่านนะคะได้แนะนำตัวเองก่อนที่จะนำเสนอสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพในช่วงของสุขภาพดี GE New Normal กันค่ะน้องๆแนะนำตัวหน่อยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวจิรพรปันบือ หรือมิวค่ะ อยู่ชั้นปีที่1สาขาการจัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐพรภูดรตอง หรือกั้ง นักศึกษาชั้นปีที่2 สาขาธุรกิจดิจิทัลและเทคโนโลยีทางการเงินค่ะ
ค่ะ ดิฉันศิริรัตน์ เอ็มอุไรนะคะ คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการชั้นปีที่1ค่ะ
น้องมิ้วน้องอังน้องมิ้วน้องกั้งแล้วก็น้องอิงนะคะดิฉันลืมเปิดไมค์ไปสักครู่ขออภัยคุณผู้ฟัง <laughs> เสียงอาจจะหายไปวูบหนึ่งนะคะน้องมิ้วน้องกั้งและน้องอิงนะคะก็จะเป็นอีก3ท่านนะคะที่จะมาพูดถึงเรื่องของการดื่มน้ำเปล่าที่จะทำให้เรานะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะในช่วงต่อไปนี้ท่านไหนจะนำเสนอก่อนดีคะ
ค่ะ ดื่มน้ำน้อยเกินไปส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างไร ดื่มน้ำน้อยเกินไปส่งผลเสียกับร่างกาย เพราะร่างกายมีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักถึง2ใน3ทั้งในเลือด และในเซลล์ต่างๆนะคะ ในแต่ละวันร่างกายมีการขับถ่ายของเสียในรูปแบบต่างๆ ที่ทำให้สูญเสียน้ำ ดังนั้นเราจำเป็นต้องดื่มน้ำชดเชย และควรดื่มน้ำในปริมาณที่ร่างกายเราต้องการ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยจะทำให้เลือดของเรามีความหนืดและข้นขึ้น ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อการไหลเวียนของเลือด ไปตามส่วนต่างๆในร่างกาย ถ้าเป็นแบบนี้ในเวลานาน จะทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพ เช่น ปวดหัว อ่อนเพลียเรื้อรัง มีเสียงในหู ความจำเสื่อม ไตทำงานหนัก และปัสสาวะมีสีเข้ม มีโอกาสติดเชื้อทางเดินปัสสาวะส่วนล่างได้ง่าย และมีสารก่อนิ่วตกตะกอน อาจเป็นเหตุของโรคนิ่วได้ง่ายค่ะ
อันนี้ดิฉันยืนยันตามที่น้องมิวพูดได้เลยนะคะเพราะว่าดิฉันก็เป็นนิ่วอยู่เป็นประจำเลยนะคะชีวิตนี้เป็นนิ่วมาแล้ว4รอบนะคะ4รอบซึ่งสาเหตุนะคุณหมอก็บอกเลยนะคะว่าเป็นเพราะว่าดื่มน้ำน้อยเกินไปนั่นเองเห็นไหมคะคุณผู้ฟังขาเนี่ยค่ะเวลาที่ดิฉันจัดรายการแล้วก็พูดถึงเรื่องสุขภาพดิฉันถึงมักจะพูดถึงเรื่องของการที่เราต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะในแต่ละวันนอกจากจะทำให้เราสุขภาพดีเนี่ยดื่มน้ำมากๆยังทำให้ผิวพรรณสวยงามอีกด้วยนะคะแต่ว่าดื่มน้ำน้อยเกินไปเนี่ยมีผลเสียอย่างไรเนี่ยเรารู้แล้วทีนี้เนี่ยดื่มน้ำมากเกินไปก็มีผลเสียเช่นกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังกันต่อค่ะว่าเอ๊ะถ้าดื่มน้ำมากเกินไป <laughs> มีผลเสียยังไงบ้าง
ค่ะ ดื่มน้ำมากเกินไประวังภาวะน้ำเป็นพิษ ภาวะน้ำเป็นพิษ เป็นภาวะที่เกิดขึ้นจากการที่เราดื่มน้ำมากเกินไป จนไปส่งผลกระทบต่อการทำงานของร่างกายค่ะ เช่น ทำให้สมองหยุดทำงาน ทำให้น้ำในเลือดมาก จนไปเจือจางเกลือแร่ในเลือดค่ะ โดยอาการภาวะน้ำเป็นพิษ จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราดื่มน้ำมากกว่า 3-4 ลิตรในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หรือดื่มมากเกินไป คือดื่มวันละ 6-7 ลิตรค่ะ และมักจะมีสัญญาณเตือนออกมาเช่น มีอาการปวดหัว คลื่นไส้หรืออาเจียน เป็นตะคริว ง่วงนอน มีอาการอ่อนเพลีย ชักหรือหมดสติ รวมถึงในบางกลุ่ม อาจจะมีความเสี่ยงสูงต่อภาวะน้ำเป็นพิษ เช่น คนที่ใช้ยากระตุ้นต่างๆค่ะ และผู้ที่เคยใช้ยาเสพติด รวมถึงแอลกอฮอล์ เพราะพยายามที่จะกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกด้วยการดื่มน้ำมากๆ หรือคนที่พยายามลดน้ำหนักค่ะ ด้วยการดื่มน้ำปริมาณมาก ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน การป้องกันภาวะนี้เพียงแค่ดื่มน้ำตามปกติ ดื่มน้ำเปล่าที่สะอาด ให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ประมาณ 1.5 ถึง 2 ลิตร หรือ 6-8 แก้วต่อวัน หรืออาจจะดื่มเพิ่มขึ้นตามน้ำหนักตัว แต่ยังไงก็ควรจิบทีละนิดตลอดทั้งวัน และอย่าดื่มรวดเดียวเด็ดขาดค่ะ
ห้ามดื่มน้ำรวดเดียวนะคะ แล้วก็ห้ามดื่มน้ำเยอะเกินไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง <laughs> นี่ บอกตัวเองด้วยนะคะ ซ้ำๆนะคะว่า อย่างต้องการจะลดน้ำหนักเนี่ยดิฉันก็มักจะบ่นว่าตัวเองอ้วนอ้วนอ้วนนะแล้วก็เนี่ยพออยากลดน้ำหนักเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆก็จะดื่มน้ำเยอะแต่ดื่มเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ อย่างที่น้องเขาบอกอาจจะส่งผลกระทบกับร่างกายได้นะคะทำให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษอันนี้ก็ความรู้ใหม่นะคะ ภาวะน้ำเป็นพิษเนี่ยไม่กินน้ำก็ไม่ดีเนาะกินน้ำมากเกินไปก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะชีวิตนี้ต้องอยู่ในทางสายกลางนะคะ คุณผู้ฟังค่ะที่สำคัญคือเนี่ยดื่มน้ำถ้าจะให้ดีที่สุดก็ประมาณ 8-10 แก้วต่อวันทำให้ได้ก่อนเถอะนะคะ ค่ะแล้วนอกจากการดื่มน้ำน้อยเกินไปก็ไม่ดี ดื่มน้ำมากเกินไปก็ไม่ดี ในหัวข้อต่อไปนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องอะไรคะ
ภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุค่ะ
อ๋อนี่สำหรับผู้สูงอายุเลยนะคะค่ะภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะจะเป็นยังไงนะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุมักจะพบได้ง่ายนะคะ เพราะของเหลวใน สำรองในร่างกายที่ลดลง การตอบสนองต่อความกระหายน้ำลดลง ก็เลยมีความเสื่อมของร่างกายเกิดขึ้น เช่น กลั้นปัสสาวะไม่ได้ ซึมเศร้า สมองเสื่อม รวมถึงการได้รับยาบางชนิดเพื่อรักษาโรคประจำตัวค่ะ เลยทำให้ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อการขาดน้ำมากกว่ากลุ่มวัยอื่นๆ โดยพบว่าอาการที่แสดงภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุ เริ่มจากริมฝีปากแห้ง ความยืดหยุ่นของผิวหนังลดลง รู้สึกอ่อนเพลีย ปัสสาวะลดลงหรือมีสีเข้มขึ้น รวมไปถึงการเป็นตะคริวได้ง่าย และถ้าผู้สูงอายุมีภาวะขาดน้ำที่รุนแรงมากขึ้น ก็จะพบว่ามีชีพจรเร็วกว่า 120 ครั้งต่อนาทีเลยค่ะ แล้วยังมีความดันโลหิตต่ำขณะเปลี่ยนท่าทำให้เกิด อาการวิงเวียนศีรษะ เป็นลมง่ายมีภาวะสับสนหมดสติ จนสามารถเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวและไตวายได้ค่ะ ส่วนใหญ่พบว่าภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุ จะมีอาการที่ไม่ชัดเจน แต่จะสังเกตได้ง่ายถ้ามีความรุนแรงค่ะ และในช่วงหน้าร้อนที่อุณหภูมิสูงขึ้นจนใกล้เคียงหรือมากกว่าอุณหภูมิในร่างกายก็จะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ร่างกายของผู้สูงอายุสูญเสียน้ำมากกว่าปกติได้ ผู้สูงอายุ ดื่ม ควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้วและควรดื่มทุกชั่วโมงอย่างสม่ำเสมอค่ะ ไม่ต้องรอให้หิวน้ำนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุไม่ควรจะดื่มชากาแฟแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูงค่ะ
อันนี้คือไม่ควรดื่มใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ควรดื่ม
<laughs> ไม่ใช่ผู้สูงอายุควรดื่มเดี๋ยวผู้สูงอายุซดแอลกอฮอล์เป็นเอือกๆอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ควรดื่มค่ะ
ค่ะไม่ควรนะคะค่ะ
ที่มีปริมาณน้ำตาลสูงและทำให้ร่างกายขาดน้ำได้มากขึ้นแต่ในกรณีที่ผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวเช่นไตวายเรื้อรังโรคหัวใจควรดื่มน้ำปริมาณที่แพทย์ผู้รักษาแนะนำค่ะ
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นการดื่มน้ำสำหรับผู้สูงอายุนั่นเองนะคะซึ่งต้องดูแลเป็นพิเศษสักนิดนึงเพราะว่าผู้สูงอายุก็แหมระบบการทำงานในร่างกายก็เริ่มที่จะเสื่อมถอยนะคะแล้วบางทีบางท่านเนี่ยก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคประจำตัวโรคเรื้อรังนะคะจะต้องดูแลเรื่องการดื่มน้ำให้มากเป็นพิเศษนะคะอย่างที่น้องเขาบอกนะคะว่าผู้สูงอายุเนี่ยไม่ควรที่จะทานน้ำอะไรที่มันมีคาเฟอีนนะคะพวกชากาแฟพวกที่มีแอลกอฮอล์นะคะรวมถึงไอ้พวกหวานๆทั้งหลายแหล่นะคะน้ำหวานต่างๆเพราะว่าบางทีเนี่ยการดื่มน้ำที่มัน ไม่ใช่เป็นน้ำเปล่านะน้ำบริสุทธิ์เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเนี่ยค่ะ โอ้ยคุณผู้ฟังค่ะดิฉันจะไอนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นสาระความรู้ในวันนี้นะคะที่น้องๆนะคะได้นำมาพูดคุยให้เราได้รับทราบกันนะคะเรื่องของ การดื่มน้ำเปล่านะคะให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างแท้จริงนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังอย่างยิ่งเลยค่ะก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะคะน้องๆมีอะไรจะพูดส่งท้ายไหมเอ่ย
ค่ะ ก็จะบอกถึงการป้องกันความเสี่ยงภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุนะคะ ก็สามารถทำได้โดยให้ผู้สูงอายุอยู่ในบ้านพัก อาคาร หรือสถานที่ที่มีเครื่องปรับอากาศ แต่ถ้าไม่มีเครื่องปรับอากาศก็แนะนำให้ใช้พัดลมค่ะ เปิดให้ห่างจากตัว อย่าหันพัดลมเป่าเข้าหาตัวโดยตรง ให้เปิดพัดลมแบบส่าย เปิดประตู เปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศ แต่ถ้าอากาศร้อนมากๆ ก็ควรหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านค่ะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ควรสวมหมวก ใส่เสื้อแขนยาวที่มีสีอ่อน กางเกงขายาวหลวมๆ น้ำหนักเบา ระบายความร้อนได้ดี กางร่มเพื่อป้องกันแสงแดด และพกน้ำดื่มติดตัวตลอดเวลา ดังนั้นนะคะ ผู้ดูแลหรือตัวผู้สูงอายุเอง ก็ควรต้องสังเกตอาการตัวเองว่ามีความผิดปกติหรือเปล่า เช่น เป็นตะคริว หน้ามืด เป็นลม อ่อนเพลียมาก หรือซึม สับสน ถ้ามีก็ควรรีบติดต่อสายด่วน 1669 แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
ค่ะนะคะก็ สำหรับผู้สูงอายุในพิเศษ นิดหนึ่งจริงๆเลยนะคะเพราะว่าการที่จะดูแลนี่จะต้องดูแลกันแบบใกล้ชิดสักหน่อยเพราะเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าหากว่าผู้สูงอายุขาดน้ำนะคะหรือว่าอาจจะอะไรอะดื่มน้ำนะคะไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยจะส่งผลกระทบอะไรหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตไหมนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับทุกท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องของประโยชน์ในการดื่มน้ำเพื่อสุขภาพวันนี้ค่ะมีน้องๆท่านไหนจะเสริมอะไรไหมคะหรือว่าหมดแล้วหมดแล้วสายหน้าดิ๊กๆเลย <laughs> หมดแล้วนะคะค่ะก็ต้องขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้มาพูดคุยกันในรายการนะคะให้เราได้ความรู้เยอะแยะเลยเรื่องของประโยชน์ของน้ำเปล่าแล้วก็วิธีการดื่มน้ำเปล่าที่ถูกต้องนะคะรวมไปถึง เรื่องของผู้สูงอายุกับการดื่มน้ำด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะที่ติดตามรับฟังรายการมาแต่ว่าวันนี้นี่สำหรับน้องๆนะคะกลุ่มที่3กลุ่มสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะที่มาพูดคุยกันในช่วงของ GE สุขภาพดีกับ GE New Normal นะในรายการ 101.75 Variety ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะน้องๆลาคุณผู้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ
ก็หวังว่าถ้าติดอกติดใจคราวหน้านี่มาช่วยพี่ต่อจัดรายการใหม่ๆอีกได้นะคะ
สุขภาพดีกับ GE New Normal